ให้แม่แม่มาแม่แม่ แม่ เสียแม่ แม่ไปเสีย
เพิ่นไปไส เพิ่นไปหาหน่อไม้บ่
ไม่
เอากินอ่ะ
เอา ไม่เอา
นี่ถ้าหนูไม่เอาเดี๋ยวคุณครูตาไม่ไม่ไม่ให้ไปเที่ยวด้วยนะโอ้ เดี๋ยวคุณครูบนมารับนะ จ้าเก่งมากค่ะลูกเก่งมาก
เดี๋ยวคุณครูมารับโรงเรียน
ใช่เดี๋ยวคุณครูมารับมารับพี่เน่ไปโรงเรียนแล้วก็คุณครูจะพาไปเที่ยวรู้ไหม
ดู
รู้คุณครูพาเต้นด้วย กินต้องกินข้าวนะคะโอเคไหม โอเคเยี่ยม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 เบิ้งแม่ยกยกยกให้ อ่ะเยี่ยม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 ค่ะ
น้องไปไหน
เพิ่นไปหาหน่อไม้
น้องไปหาน้องไม่หรอก
จ้า เนเน่ก็กินข้าวก่อนได้ไปโรงเรียน
อืม
อู้อาบน้ำหรือยัง
อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำแล้วเหรอคะ ทำดีๆค่ะเดี๋ยวคุณครูตาเดี๋ยวเออเดี๋ยวคุณเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูตาคุณครูตาจะบ่น กินกินดีๆกินดีๆอุ้ยอุ้ยอย่าไปจับค่ะ
แม่
เอานี่ กิน
ว้าวคุณบอกมาแล้ว
ว้าว กระเป๋ามาแล้ว เมื่อวานนี่กินนมครูเด้นมเจ้าของก็กิน
กินนมคู่ก็ได้ลูกคือกัน
นี่นมเจ้าของเอ้ามีน้องด้วย
เอาน้องไปด้วยเหรอ ว้าว เอาได้น้องก่อนไหม
นั่งนอน
เอาน้องไปนอนนอนด้วยไหม
นอนด้วย
นอนด้วยเหรอโอ้นอนแบบนี้เหรอ
อยากนอนกับแม่
นอน นอนกับน้องอืม
อ่ะ กินข้าวด้วย
นอนดีๆหลับตาหลับตา
ค่ะ เมื่ออ่ะน้องเอานมไปแต่ว่าน้องไปกินนมคุณครูบอก
กินนมคุณครู่ล่ะ
คุณครูว่ากินนมไปสองกล่องเลยมื้อนี้ว่าซั่น
นี่นี่
เพราะว่า
นี่นี่น้อง
เพิ่นบ่ให้ดูดกวดเพิ่นเพิ่นให้ดูด
เออ
นี่นี่น้องผม
กล่อง
ให้นี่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 ผมหา ให้น้อง
ที่อีหลาห่มผ้าให้น้องพร้อมบ่
จ้า
เอาน้องนอนน้ำก็ได้คุณครูบ่บาดอก
เออ เอาน้องนอนนำเด้อ
จ้า
คุณครูบ่ว่าดอกอีหลาก็กอดน้องไว้แล้วก็นอนเด้อ
เดี๋ยวแม่ไปทำแน่แน่
จ้า เอาน้องห่มผ้าให้น้องนำเด้อ น้องหนาวฮู้บ่
แม่
นอน
ให้เราอยู่ไหน
ฮัลโหลอยู่หั่นล่ะลูก
เราอยู่หาแม่บอก
อีหลายำยำเร็วๆเดี๋ยวได้พาน้องไปโรงเรียนแล้วเร็วๆอีหลารู้บ่อีหลาอีหลาทาแป้งโอ้ อีหลาทาแป้งให้น้องแล้วบ่
อยากเข้าไปให้น้องแล้ว
คุณครูคุณครูเห็นเห็นอีหลาเอาตุ๊กตาไปโรงเรียนคุณครูว่าบ่
เห็น
คุณครูบ่ว่าบ่
คุณครูบอกว่า
เออ
โอ้ย
โอ้
เออเออ เออเออเออ เออ
เบิ่งอันนั้นละเบิ่งไปทีละอัน โอเคน้องโอเคอยู่บ่
โอเค
คิงบ่ฮ้อนดอก จับเบิ่งตะคิง กินข้าวคุณครูคุณวนมาคุณครูวนมาอ่ะเข้าเร็วเร็วคุณครูวนจะคุณครูวนจะบ้าคุณครูเดี๋ยว
หรือเปล่า
กินเคี้ยว
อะไรแย่ง
ฮะ
อะไรแย่ง
ยาย
แย่บอก
ยาย
แย่แย่ง
แม่เรียนไปไส มื้อนี้ไปโรงเรียนอีกมื้อนึงโอเคบ่จ้า
แม่ น้องเฮ็ดหยัง
เต้น
น้องเป็นหมอ
น้องเนเน่มื้อนี้มื้อนี้ไปโรงเรียนอีกมื้อนึงเด้อ
จ๋า เออ
โอ้ยจ้าฉันว่า
เออ
โอ้ยอย่าเออจ้า จ้าก่อนจ้าก่อนจ้า
ตา
จ้าไปโรงเรียนอีกมื้อนึง
แม่ผู้ใหญ่
เอลซ่า
เดี๋ยวช้า
นี่หนูมีหนูมี
แม่ แม่หยัง
เอลซ่าหนูมีเอลซ่าด้วย
เดี๋ยว รู้ชารู้ชา
อืมหนูชอบไหม
เดี๋ยว
หนูชอบตัวไหนหนูชอบตัวไหน
หนู หนูชอบแม่
หนูชอบแม่ไหนคนไหนแม่ คนไหนแม่
นะ แม่ชื่อ
แม่ซื่อบอก
แม่ชื่อค่ะ
เอาเอานี่นี่คนไหนแม่ชี้สิชี้สิคนไหนแม่ ไหนแม่
คนนะ
คนไหน
แม่
ชี้คนไหนแม่จ๋า
แม่จ๋าตรงนี้
เออนี่เหรอแม่จ๋าเหรอ
ใช่
อันนี้ใคร เนาะ
อันนี้อันนี้คุณแม่
น้องเนเน่
น้องน้องแน่
อันนี้คุณแม่เหรอ
อันนี้คุณแม่กับน้องแน่
ใช่สวยเลย สวยไหม กินได้ไหมหัวจะได้คำเดียวนึง กินยำ เร็วๆผีหลอก
เมื่อไร ไม่อยากบอก
จ้ะ ผมก็ยาวแล้ว คิงคือหุ่มหุ่มหูจังได ยังคิงแบบนี้ น้องเจ็บใจบ่
น้องเจ็บข้างหลัง
น้องเจ็บหมองไหน
น้องเจ็บข้างหลังเนี่ย
เป็นหยัง
ปวดท้อง
ปวดท้องโอ้ เจ็บข้างหลังแต่ปวดท้องเออเอออย่าไปดึงอย่าไปดึง มันจะตกเอาโอ้ยน้องน้องใส่ดอกไม้ผู้ใดเอาดอกไม้ใส่น้อง
เอิญ
ผู้ใด
เอิญ
เอาอุ้มน้องไปนะ เอาน้องไปน้ำบ่
ไข่นั่งไข่ไปนั่ง
เออ กบบ่แม่นคุ้ย กบ อบอบ กบห้องอบอบ เฮ็ดดี น้องเนเน่คุณครูพาท่องท่องหยังแน่
ห้องข้าง
แพทองทานบ่แมน A อะไร
เอบิว
A B C บอกครูพาท่องบ่บ่อีหลาท่องได้บ่
อยากเข้าได้
ท่องดูเลขออกยัง
เขาจับตามือเล็ก
เขาจับมือสิบ่
จ้า
เออเลขออกยัง
แอบออกสามสี่
ฮะ
แอบออกสามสี่
เลขออกสามสี่ออกก็สามสี่แถะงวดใดก็ออกสามสี่แถะโอ้มันแมนบ่ล่ะนี่
ไม่แมน
ออกดูแถะสามสี่แถะงวดตรงนึงกับสามสี่แถะมันออกสามศูนย์
สามห้า
สามสี่สามห้าเลขสำนักเจ้าแม่เน่บ่
จ้า
สำนักเจ้าแม่เน่
แม่แม่น้องนี่นี่อยากกินข้าวค่ะ
เอาเบิดแล้วจันบ่น้องเนเน่อยากกินข้าวจนว่าได้ถามกินบ่ว่าเออจนได้ถามกินแม่นี่บ่เอาให้น้องกินนี่นี่เด้อนมนมอีหลาอยู่ในนี่เด้อนี่เด้อ
จ้า
อีหลาไปกินของคุณครูคุณครูว่าอีหลากินเบิดสองกล่องเก่งมากคุณครูว่า
แม่อยากอยู่ไปใช้
จ๋า
อยากอยู่น้องอยู่ในกระเป๋าบ่
จ้า
โรงเรียน
จ้าอย่าไปเฮ็ดมันมันมันจะหลุดมันจะหลุดของพ่อที่หลุดอย่าไปเฮ็ดที่เบิ้งบ่นี่บ่เบิ้งแม่ปิดเด้ปิดบ่ปิดบ่เบิ้งผีบ่
บ่หนู
ผีนี่เห็นบ่นอนเดี๋ยวผีหลอกกลับมาสาวแหล่น้อย
แม่
จ้า
มึง
เบิ้ง
หมามันไปเปิดประตู
เตี้ยหมาโอ้นี่บ่โอ้หมาไปเปิดประตูอืมหมาเป็นหยังก็ไปเปิดประตูคนมานั่นหมาเป็นผีบ่
หมาเป็นผีหมามันดำ
หมาปอบหมาเป็นปอบ
หมาเป็นปอบ
อืมมักเบิ่งแต่เรื่องเล่าอีหยังก่อนเนี่ยเรื่องเล่าหยังฮะ
ให้หมาป่าเราเก่ง
หมามันที่กินคน
มันหมามันกินคนบ่
เออหมามันเป็นปอบ
ไปห้อง
คนน่ะด้วย
คนบ่
อืมคนย่านปอบ
คนยามผีบอก
อืม
แม่ตาไปเล่นนะ
ตาวิ่งไปช่วย
ตาวิ่งไปช่วยเงาบอก
จ้า
สาววิ่งไปช่วยคน
จ้า คนที่ถือผีปอบกิน
น้องเน่เอาขวดนมไปน้ำมันนี่
บ่
นมอยู่ไหนนี่
นมอยู่ในนี่
อันนี้คุณครูให้มาวะ
บ่เอาไปให้แต่เพิ่นบ่กินเพิ่นไปกินของคุณครู
เดี๋ยว เอาใส่
เออเออใส่ไปใส่ไป
เอาใส่ เอาใส่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเออกดอืมพอ ยำไปเร็วยำ ตัวที่ได้แต่ละคำ
มันมีเขียวแล้ว
นี่เห็นว่าน้องมาอีกแล้ว
หนังมาอีกแล้วบ่
เร็วๆเด้อเกียรติโมงเครื่องอ่ะเด้อ
มีไก่ของ
ไม่ไกลของบ่
ไปพี่น้องนี่นี่ รอป้อนเขาอยู่สวัสดีคร
โอ๊ย
กินดีๆคู่บุญคู่บุญ
ับ